กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆผู้ติดตามรับชมทาง YouTube นะครับมาครับวันนี้จะมารีวิว วีออส เกียร์ออโต้นะครับ เป็น วีออส Gen สอง นะครับคันนี้ เกียร์ออโต้ แม็กดียางดอกเต็มๆแม็กน่าจะขอบสิบห้านะครับ สีสันโดยรวมยังถือว่าสวยอยู่นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ทางไกลสบายคันนี้ขับมาจากกรุงเทพนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ภายในสวยๆนะครับตำหนิมีเบาะขาดนิดนึง ไม่ใช่ปัญหาครับเย็บได้เบาะผ้า เบาะผ้าเดิมๆนะครับเบาะเดิมโรงงาน ภายในยัง ดูดีนะครับ สวยๆ เสาเดิมๆนะครับ รถขับดีเลยนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยคันนี้ หลังติดเบาะแน่นอนคันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนกว่ากิโลนะครับ สตาร์ทเครื่อง เครื่องนิ่งๆ วิทยุซีดีใช้งานปกตินะครับ นี่ ภายในสวยๆนะครับ ฝ้าหลังคา โอเคครับถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานปกติครบทั้งสี่บานนะครับ ปรับกระจกมองหลังนะครับพับไฟฟ้าได้นะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าปกตินะครับใช้งาน นี่ รถหลักหมื่นครับคันนี้ราคาไม่แพง ยางสี่เส้นดอกเต็มๆเลยนะครับ ยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ตอนนี้รถ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเงียบนะครับเครื่องถือว่าเงียบ สักครู่นะครับ นี่ ฝากระโปรงใบเดิมนะครับโตโยต้า น็อตไม่เคยแกะครับ คานหน้าสวยๆ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับคานหน้าสวยๆ ฝากระโปรงเดิมๆ เครื่องไม่มีไอมีควันนะครับ เดินเรียบๆนิ่งๆนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีปีหกเก้านะครับ พคหกเก้านะ ติดฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับคันนี้ ภายในสวยๆนะครับ ให้หารถเกียร์ออโต้นะครับไว้ใช้งาน มีกุญแจสำรองนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ book service มีมานะครับ เดี๋ยวผมดูปีนะครับ คันนี้เป็นปีห้าหนึ่งนะครับ ปีห้าหนึ่งหรือว่าปีศูนย์แปดนะครับ ใช่ไหม ใช่ ปีศูนย์แปดนะครับคันนี้ รถขับดีเลยคันนี้ ราคาผมตั้งขายอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ มารับเองลดได้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ขับกลับได้เลย แปดหมื่นเก้าพัน นี่ต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าลดแล้ว รถไม่ต้องเก็บงานอะไรอีกนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ท้ายโล่งๆนะ ดู body กันก่อนนะครับ จีบสวยๆนะครับ เดิมๆ ท้ายเดิมๆนะ ฝาท้ายใบเดิม นี่จิกดูยังนุ่มๆอยู่นะ ล้ออะไหล่ครบนะครับ รถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ บอดี้สวยเดิม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี อัตราการเร่งดีเลยนะครับ เครื่อง วีออส สตาร์ททีเดียวติดนิ่มๆนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ไฟทุกอย่างขึ้นโชว์ปกตินะครับ นี่สตาร์ททีเดียวติดนะครับ มา test เปิดแอร์กัน ปึ๊บ คอมแอร์ตัดแล้วนะครับ รอบไม่มีฉุดมีดึงนะครับ รอบนิ่งๆนะ เครื่องนิ่งเงียบเลย ประมาณนี้นะครับ กุญแจรีโมทสองดอกนะครับ จากโรงงาน รถอยู่อำเภอกุดรังนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ สนใจแวะเข้ามาดูรถทดลองขับก่อนได้นะครับ สีสันก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่จะเป็นรอยที่เขาติดคิ้วกันสาดมานะ รอยกาวนะครับ ล้างออกนะครับ พวกนี้ทำความสะอาดนะ มีน้ำยาขัดนะครับ น้ำยาขัดออก ปี ศูนย์แปด เกียร์ออโต้นะครับ วีออส ราคาไม่แพงนะครับ ราคานี้ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ โอเคครับผมสนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้าสอง นะครับ นุครับผม ขายรถอยู่ที่บ้านนะครับ บ้านๆ ง่ายๆ กำไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แบ่งกันไปใช้นะครับ พ่อค้าก็เอากำไรหลักพันครับ พออยู่ได้นะครับ พออยู่พอกิน มาดูบอดี้ฝั่งนี้ก่อน รถเดิมนะครับ รถเดิมๆ นี่ หน้าตาเดิม ใครกลัวผีนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับคันนี้ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ภายนงภายในยังดูดีอยู่เลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ รถหลักหมื่น ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ มารับเองลดได้ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ ผมจะตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้เวลาเห็นในกลุ่มนะครับ คันนี้เลย หนึ่งหกหกศูนย์นะครับ กรุงเทพทะเบียน โอเคครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวคันใหม่ให้ดูนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ